ขอดูมือทุกท่านรอบหนึ่งได้ไหมฮะมาเฮ้เฮ้เฮ้มา ทุกท่านนะฮะมา ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้ง ก็ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน ก็รักที่เธอต้องการผู้ชายที่ฝันในใจ ตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า ก็เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน ก็จับมือกับฉันภูมิใจบ้างไหม ก็ฉันจะยอมรับฟัง ถ้าหากเธอไม่แน่ใจ ก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอทั้งหมดมาไม่ได้เลยรู้เฮ้ ก็ไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่ง ก็มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง ให้เธอ ก็เธออายใครไหมที่เดินข้างฉัน สบตากับฉันอุ่นใจแค่ไหน ถ้าแม้ยังไม่ดีพอ ก็ไม่ต้องเกรงใจ อยากจับมือกับฉันเรื่อยไปหรือเปล่า ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ที่ยังได้ยินเสียงผมตอนนี้ท่อนต่อไปผมขอหนึ่งท่อนแล้วกันนะฮะใครที่ร้องได้นะครับมา สุดเสียงสุดเสียง มาทั้งหมดครับมาไม่ได้เลยรู้เฮ้ ดังอีกดังอีกมา ก็มีเพียงสองมือเฮ้ ไม่มีวันจะทิ้งโว้ ไม่ได้เลย รู้แค่คนบนพื้นดินทรายก็ไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่ง ก็มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ก็ไม่มีวันจะทิ้งโว้ ให้เธอ สุดยอด ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านฮะ เดี๋ยวขออนุญาตประกาศหน่อยแล้วกันนะฮะ เผอิญว่าคุณตาดีคุณตาดีเรนนะฮะตามหาหลานชื่อขนุนอยู่นะฮะ ใช่ไหมฮะคุณตาดีเรนนะฮะหาน้องขนุนอยู่นะฮะน้องขนุนอยู่ที่ไหนไปหาคุณตาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมากครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสุดยอดมาก อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะเผอิญว่าคุณตาดีเรนนะฮะอยู่ที่ไหนครับเผอิญว่าน้องขนุนอยู่ที่นี่แล้วนะ อ๋อคุณตาคำลนนะฮะในนี้เขียนผิดนะฮะ คุณตาคำลนนะฮะ มีไหมฮะน้องขนุนอยู่ที่นี่นะครับ เจอไหมครับอ๋อเจอแล้ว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 นู่นครับนู่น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 เห็นนะสุดยอด
น่ารักที่สุดนะฮะนอกจากจะเล่นเพลงได้ไพเราะแล้ว
ขอบคุณครับ
ยังเป็นสุภาพบุรุษด้วย อย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป วงกะลาอย่าเพิ่งไปนะฮะ เท่มากๆ ขอเชิญพี่ๆวงกะลาทุกคนตรงกลางเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็อุตส่าห์ได้มาเป็นตัวแทนของกลุ่มศิลปิน ขึ้นแสดงในวันที่ต้องบอกว่าเป็นวันแห่งการสร้างสรรค์ความสามัคคีแห่งชาติ
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอดที่สุดแล้วฮะจริงๆแล้วผมก็ติดตามดูการร้องเพลงชาติเนี่ยมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะไม่คิดว่าวันนี้จะได้เกียรติขนาดนั้นนะฮะครับ
ครับผม ขออนุญาตถามได้ไหมครับ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรกันบ้าง
ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนสมุทรปราการนะฮะ
ครับผม
เป็นคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพอ๋อวันนี้ก็ได้ร้องเพลงกับคนกรุงเทพเลย
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนนราธิวาสครับ
นราธิวาสได้ไปร้องเพลงที่นราธิวาสไหมครับ ตอนเพลงชาติได้ไปนะฮะ
เป็นคนปัตตานีครับ
คนปัตตานี อันนี้นะทางจะลำบากหน่อยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กะลาหน่อย
ขอบคุณครับ
นะครับ เท่มากๆเลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่เป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วประเทศ และวันนี้ก็เป็นตัวแทนได้ออกมาร้องเพลงที่นี่ด้วยในงานนี้ ไทยสามัคคีไทยเข้มแข็ง อยากให้ฝากอะไรถึงคนไทยที่ดูอยู่ทั้งประเทศนิดนึงครับ ว่าเราเป็นคนไทยทำยังไงเราถึงจะสามัคคีกัน
ครับก็จริงๆแล้วใจเย็นเข้าหากันดีที่สุดนะฮะมีอะไรพูดคุยกันแบบประนีประนอมจริงๆแล้วดีที่สุดครับนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่คือวงกะลานะครับ เดี๋ยวต่อไปรออีกสักครู่หนึ่งจะมีอีกวงหนึ่งขึ้นมาเล่นให้น้องๆดูกันเป็นวง Squeeze Animal ใครอยากให้พี่เขายืนอยู่บนเวทีกับพี่อีกไหม นะฮะ ครับผมอ่ะให้กะลาไปพักดีกว่าขอบคุณกะลามากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมีการแสดงยังไม่จบนะครับเรายังมีการถ่ายทอดอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงจากน้องๆโรงเรียนต่างๆที่เป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานครนะครับสังเกตสีสันดีๆนี่จะมีแบรสด้วยเป็นเครื่องเป่าทองเหลืองนะฮะแล้วก็ชุดสวยงามมากๆใจเย็นๆนิดนึงไหนใครรอดู Squeeze Animal จะกลับบ้านดึกได้คืนนี้ครับ นะแต่ระวังกันนิดนึงนะตอนนี้รถอาจจะติดแต่ยังไงก็ตามแต่พยายามเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนที่มาด้วยกันด้วยนะครับใครมาด้วยกันก็กลับด้วยกันอย่าแบบว่าแอบหนีกลับไปก่อนคนเดียวแล้วกันนะครับอยู่กันอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงอีกหลายชุดให้ทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ได้ดูพร้อมๆกันรอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีน้องคนไหนว่างไหมครับไม่ต้องเซ็ตเครื่องดนตรีมาคุยกันหน่อย นะฮะ อ่าขอขอเชิญน้องผู้ชายคนนี้หน่อยครับ ขอเชิญนิดนึงขอเชิญนิดนึง ขอเชิญขอเชิญข้างหน้านิดนึงได้ไหมครับผม มาจากโรงเรียนอะไรครับ
จ่านกร้องครับ
ขอขอชัดๆจ่านกร้องวันนี้จะมาโชว์อะไรครับผม
จ่านกร้องครับ
วันนี้จะมาโชว์อะไรเอ่ย
เออเล่นเพลง เล่นเพลงลูกทุ่งครับ
เป็นเพลงลูกทุ่งเพลงเพลงไหนบอกได้ไหมครับ พี่รู้ว่าน้องพูดไม่ค่อยเก่งแต่น้องหล่ออ่ะดูชุดอ่ะขอเสียงปรบมือในชุดหล่อไหม นะฮะนี่เป็นการแสดงจากโรงเรียนจ่านกร้องพร้อมไหมครับ ยังนะฮะขอเวลาถ้ายังไม่พร้อมมันก็ ไป Squid Animal ก่อนอ๋อเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลายๆคนจะได้ชมการแสดงจาก Squeeze Animal ไหนใครรู้จักวง Squeeze Animal บ้าง ทำไมทำไมเสียงมันเบาขอเสียงดังๆนิดนึงได้ไหม อ่ะอันนี้ขอถามหน่อยส่วนตัวนิดนึงใครเคยฟังซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม บ้างครับ เชียร์นี้ละดังเชียร์ถ้าถ้าเคยฟังซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ถามได้ไหมคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือใครเอ่ย เงียบนะฮะแสดงว่ารู้จักแต่ดีเจดาวิเดโดริโกถูกต้องไหมครับ อ่าอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่วินกับพี่สิงห์เป็นสองนักร้องสไตล์อินดี้โทนเพลงแบบแนวอังกฤษอังกฤษจะขึ้นมาเล่นให้โชว์ให้ดูกันตรงนี้เลยอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านไปไหนนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันไปเรื่อยๆก่อน วันนี้เนี่ยใครมาคนเดียวบ้างยกมือหน่อย อ่ะไม่มีใครมากับเพื่อนเลยเหรอ มีใครมาเป็นครอบครัวบ้างไหมครับ นายแน่มากนะฮะ อดใจรอกันแป๊บหนึ่งตอนนี้เพิ่งจะประมาณหกโมงสามสิบห้านาทีเท่านั้นเวลายังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงให้ดูต่อกันใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับอดใจรอหน่อยร้อนไหมครับ ดีมากถึงร้อนก็ต้องอดทนนะ <laughs> มีใครอยากขึ้นมาบนเวทีนี้ไหม ให้ให้ให้คนเดียวเท่านั้นนะคนเดียว คนที่เร็วที่สุดขึ้นมาเลยกระโดดขึ้นมาเลยคนเดียวนะครับ อ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไหนๆก็ยกมือแล้วกล้าขึ้นมาหน่อยอ่ะขึ้นมาเลยครับปีนขึ้นมาตรงนี้เลย วันนี้นะครับเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจารึกไว้กับโครงการไทยสามัคคีมาเลยมาแล้วก็มาเลยไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งนะครับเป็นการที่คนไทยทุกคนร่วมกันร้องเพลงชาติไทยแล้วก็ร้องเพลงสดุดีสรรเสริญมหาราชานะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราชื่ออะไรครับผม
ชื่อตาค่ะ
ตั๊กเหรอครับพี่ก็ชื่อตั๊กสงสัยเราเป็นเนื้อคู่กันแน่เลย นี่มามาตั้งแต่กี่โมงครับตั๊กวันนี้
มาตั้งแต่สี่โมงเอ้ยห้าโมงอะ
ห้าโมงเย็นแสดงว่าเมื่อกี้ทันได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกับคนทั่วประเทศแล้วก็ได้จุดเทียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะ
แค่นั้นเองเหรอ ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ที่บ้านจะบอกเขาว่ายังไงเนี่ย ไหนเอารวบรวมรวบรวมสติแล้วบอกเขาหน่อยถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ที่บ้านดูอยู่
อายอะกลัวแม่ด่า
ไม่ว่าหรอกคุณแม่จะว่าได้ไงเรามาทำความดีเพื่อในหลวงเพื่อชาติไทยจริงไหม
หนีแม่มา